โรลลิ่งโพนี่
สวัสดีครับผม jacktsu Rolling Pony นะครับผมวันนี้เราก็มาทำคลิปวัยรุ่นสร้างตัวนะฮะ EP ที่เป็น EP ที่อะไหรละ
EP ที่3
EP ที่3แล้วนะครับผมก็ครั้งนี้เราก็มาต่างสถานที่เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงการเป็นช่างยนต์
แต่ว่าแขกวันนี้พิเศษกว่าวันอื่นๆ
เป็นแขกที่เรารู้จักเขาเป็นอย่างดีนะเพราะเราเคยถ่ายเขามาแล้วนะ
ใช่ แล้วเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วยนะ
เขาเป็นเน็ตไอดอลของบุรีรัมย์นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปรู้จักเขากันดีกว่าครับ
ใช่ คลิปที่แล้วเราพาไปรู้จักอาชีพขับแก๊ปส่วนสำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักอาชีพช่างยนต์ค่ะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
โอเคฮะตรงนี้ที่นี่เรียกว่าอะไรไม่แน่ใจนะเดี๋ยวไปเจอเขาอ่ะ
ไปถามเขาดีกว่า
ครับผมลุงแซม
ไป
อ้าว
821ครับผม
สวัสดีครับผมลุงแซม821มาจากช่องสายชิวบิดหมุดปอกทองหมุดไปขอบคุณทั้งช่องคำพูดนายแต่ว่าโอเค วันนี้ให้ผมรีวิวเกี่ยวกับอาชีพของผมใช่ไหมครับ
วันนี้
ใช่ฮะก็คือวันนี้เราจะให้วัยรุ่นที่ติดตามคลิปของเราเนี่ยเขามารู้จักกับช่างยนต์ว่าต้องทำอะไรบ้างถึงจะเป็นช่างยนต์ได้เนาะต้อง
ใช่ค่ะ
ต้องสกปรกพอสมควรถึงจะเป็น
ผ่านอะไรบ้าง
<laughs>
ช่าง
<laughs> แต่ต้องมือสะอาดยังวันนี้
อันนี้เล็บตีนหมา แต่ว่าถ้าอยากเจอผมเนี่ยก็สังเกตที่โลโก้ร้านได้ง่ายๆเลยครับ
<laughs> โอเคอันนี้คือเป็นร้านของลุงแซม
ร้านน้าครับ
อ๋อร้านของน้า
นี่นะคะ
แสงตะวันเอนจิเนียร์
แสงตะวันเอนจิเนียริ่งจำกัดครับ
ลุงแซมสบายดีใช่ไหมวันนี้
วันนี้ก็สบายดีครับผม
โอเคแต่เสียงเหมือนกับเนาะ
เหมือนไม่ค่อยสบาย
ไม่ผม ฝุ่นผมหายเป็นโควิดเมื่อวานนี้ครับ
ไม่
ไปเราไปคุยกันข้างในมันเสียง
ไม่ใช่
เราปิดคลิปดีกว่าติดโควิด
ดัง
ที่นี่ยกเว้นสีรถท่อไอเสียแล้วก็แอร์นอกนั้นทำหมดเป็นเบรกคลัตช์ช่วงล่างเปลี่ยนยางตั้งศูนย์ถ่วงล้ออะไรแบบนี้ระบบเบรกอะไรพวกนี้ครับ
ตรงข้ามกับ
โรงเรียนไตรภูมิวิทยาครับ
โรงเรียน ครับผม
ตรงข้ามโรงเรียนเลย
อยู่ตรง ไหนนะนี่อยู่ตรงไหน
ถนนบุรีรัมย์พุทธไธสงครับถ้ามาจากฝั่งในเมืองจะเลยโรงพยาบาลเอกชนมาประมาณเกือบ300 เมตรก็
เขาเปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาล
บุรีรัมย์ราม
ก็คือโรงพยาบาลเอกชนเก่าแหละเนาะ
เออ
ใช่ครับ
โอเคปะเราเข้าไปข้างในกัน
เข้าไปชมข้างในกันหน่อยเลย
เนี่ยนี่ก็เป็นยางอะไรต่างๆที่
อ๋อสามารถมาเปลี่ยนยางที่นี่ได้
อันนี้เป็น ส่วนใหญ่ก็จะรับเป็นยี่ห้อนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ เป็น dealer ของยี่ห้อนี้ครับยี่ห้อแม็กซิสครับแต่ว่าถ้าอยากได้เป็นตัวมิชลินเราก็หาให้ได้อีกครับอันนี้ก็เป็นเครื่องตั้งศูนย์ครับ
อ๋อ ตั้งศูนย์ล้อใช่ไหม
ที่ว่า ใช่ครับอันนี้คือเครื่องตั้งศูนย์ก็จะเอา
โอ้เราไม่เคยเห็นเครื่องตั้งศูนย์มาก่อน
รถขึ้นมาตรงนี้
เอารถขึ้นมาตรงนี้
ใช่ครับ
ก็อาจจะใช้เครื่องอะไรอันนี้คือรถยนต์แล้วถ้ามอเตอร์ไซค์ก็จะอีกฝั่งหนึ่งเหรอหรือว่า
รถยนต์ครับ อ๋อแต่ที่นี่ไม่ได้ทำมอเตอร์ไซค์นะครับทำแต่รถยนต์อย่างเดียว
อ๋อที่ไม่ทำมอเตอร์ไซค์
อ๋
อ๋อ
ถ้าเครื่องของล้อก็อยู่ตรงนี้ครับ
อ
ที่นี่ไม่ได้ทำมอเตอร์ไซค์นะ
แต่ว่ายางเครื่องถอดยางก็สามารถถอดมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ได้อะไรอย่างเงี้ย
มอเตอร์ไซค์ได้เหมือนกัน
อ๋
อันนี้คือ
อ๋อ
อ
เครื่องถอดยางครับ เครื่องถอดยาง นี่ผมเล่นคนได้เลย
ถอดยางก็หมายถึงว่า อ๋อเล่นกลแบบปึ๊บปึ๊บตามใช่ไหม
แล้วก็อันนี้เครื่องถ่วงล้อครับ อันนี้คือที่ว่าเปลี่ยนยางแล้วเราต้องถ่วงล้ออันนี้คือเครื่องถ่วงล้อแล้วก็ถ่วงล้อเสร็จแล้วก็ไปขึ้นเครื่องเมื่อกี้ที่เราเครื่องตั้งศูนย์
อืมให้ อ๋อเครื่องตรงกลางเครื่อง
ใช่เครื่องสะพานสีแดงครับอันนี้ก็จะเป็นฝั่งยางมือสองแต่ว่าจะเคลียร์ไปไว้โกดังอีกที่หนึ่ง
อ๋อ อืม
ครับแต่ก่อนยางก็จะเต็มนี้เลยแต่เราเคลียร์ออกเพื่อวางเครื่องมือแต่เราจะจดไว้ว่าที่โกดังมีเบอร์อะไรบ้างเวลาลูกค้ามาซื้อเราก็ดูแล้วเราก็ไปเอามาให้อะไรแบบนี้
อ่า
อ๋อสำหรับคนที่อยากซื้อยางมือสอง
ยางมีภาษีนะ
อ๋อ ตอนนี้คือให้ลูกค้านั่งใช่ไหม
ใช่ครับลูกค้าก็ทีวีเป็นพวกน้ำพวกยาคูอะไรพวกนี้ให้ลูกค้า
อ๋อมีน้ำขายนี่ไงลุงแซมบอก
อ๋อนี่ไง
ไม่ได้ขายครับให้ลูกค้า
หิวน้ำไหม อ๋อให้ลูกค้
อ๋อให้โอเค
กินฟรีแต่ถ้า
า
มาเราเหมา
ครูแคทกับแจ็คผมว่าจะขายให้
อ๋อ <laughs> โอเค
ว่าจะเหมาซะหน่อย
แล้วก็
<laughs>
อ่า
ถ้าโกดังยางใหม่ก็จะอยู่ข้างหลังครับ
อ่าโอเคไปดูกันค่ะ
อ่าไป
เหมือนเดินออกกำลังกายนะ
เดินไปทั่วเลยนะฮะตอนนี้เออจริงๆเราก็ไม่เคยมาเดินใน
มาทัวร์ร้านใช่
อย่างนี้นะ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องครับน้ำมันเครื่อง
เราไม่เคยมาดูอะไรแบบนี้เลย
อ่าแผนกน้ำมันเครื่อง
ยี่ห้อ
น้ำมันเครื่อง
คาสตอนยี่ห้อเอสเทคอะไรอย่างเงี้ยครับน้ำมันเบรกก็มีน้ำมัน power อะไรพวกนี้ครับ
ไหนไหนก็
น้ำมันเครื่องมันก็ต้องมีกรองเครื่องด้วยนี่ก็เป็นฝั่งกรองเครื่อง
อ๋อ
กรองอากาศอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ถ้าเป็นโกดังเก็บยางใหม่นะครับอันนั้นมันจะเป็นยางมือสองครับ
อ๋อนี่คือ
อันนี้จะเป็น
อ๋อ
ยางใหม่
ยางใหม่
ช่วงโควิดเป็นไงบ้าง
เงียบมากเลยครับเงินต้องจ่ายค่าข้าวลูกน้องวันละ350แต่เงินเข้าร้าน250 บาททุกวัน <laughs> ปะยางวันละคันสองคันแค่นั้นครับ
ไม่คุ้มเลยเนาะ
ใช่ครับแต่ตอนนี้ก็ดีครับทุกคนเหนื่อย
แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วใช่ไหมฮะ
<laughs> เพราะว่ารถเยอะ
งานเยอะใช่ไหม
งานเยอะ
ใช่ครับ
เออก็ดีเลยครับ นี่ดูผอมลงเลยนะเนี่ย
อ่า ใช่ครับ
ทำงานหนัก
กินเหล้าหนัก <laughs> แล้ว
<laughs>
ว่าแล้ว
ฝั่งทางนู้นเป็นระบบเบรกที่ผมบอกครับ
อ่ะ อ่าโอเค
ก็สำหรับใครที่อยากเป็นช่างยนต์ก็จะได้ทำงานในบรรยากาศประมาณแบบนี้เนาะ
อันนี้เป็นเครื่องเจียจานเบรกครับ
อ๋อแม่
จานเบรก
ถ้าเป็นโรงกลึงทั่วไปมันจะเครื่องกลึงเครื่องเดียวมันจะทำได้ทุกอย่าง แต่ว่าอันนี้คือจะแยกออกมาเลยคือทำแต่เฉพาะจานดิสเบรกเนี่ยครับ
อ่า อ่า
ดัมเบรกก็คือล้อหลังดิสเบรกคือล้อหน้า
อ่า
แต่รถเก๋งบางรุ่นก็จะเป็นดิสเบรก4ล้อเลยอะไร
อืม
ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องเบรกนะ
อันนี้ขายเหรอ
รถใหญ่นะครับอย่างนี้อันนี้ไม่ได้ขายครับอันนี้เป็นป้ายตอนนั้นขายรถเอามาตั้งแจ้งเจ้าของรถเฉยๆ อันนี้เดี๋ยวเขาจะเอาก็ เอามาทำระบบเบรกเหมือนกันครับคันนี้แต่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปอู่สีที่ว่าจะเอากระบะมาครอบให้มันมีกระบะ
อ๋อ
อ๋อนี่รถกระบะใช่ไหมฮะแต่ว่านี่มันเอาออกไปเนาะโอ้ดูไม่รู้เป็นรถกระบะเลยเนี่ย
ใช่แต่ ใช่ครับ แต่ว่ามันเป็นรถพวกฝรั่งอะไรเงี้ยมันจะใหญ่
งั้นเดี๋ยวเราจะมาถามเชิงลึกเนาะว่าคนที่อยากจะทำอาชีพช่างยนต์เนี่ยมันต้องยังไงบ้างเนาะ
ตามจริงอาชีพพวกนี้ก็ ถ้าเราไม่ได้ทำตามบริษัทตามศูนย์บริการก็มันก็ไม่จำเป็นต้องมีวุฒิครับแต่ว่า สวัสดิการร้านข้างนอกมันก็จะไม่ดีเหมือนข้างในถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรไม่ใช่ว่าทางเจ้าของร้านจะไม่ช่วยนะก็ช่วยแต่ว่าหมายถึงว่าอาจจะไม่มีประกันสังคมประกันนู่นประกันนี่เหมือนระบบศูนย์ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเช่นศูนย์โตโยต้าศูนย์ฮอนด้า
พวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้ว
อย่างนั้น
ถ้าจะอยู่ศูนย์พวกนั้นเราก็ต้องอย่างน้อยก็ปวชปวสขึ้นไปอะไรอย่างคนเรียนแค่ปวชแต่คุณยังเรียนไม่จบเขาก็ให้คุณไปฝึกงานในนั้นก็ได้บางคนก็หาส่วนมากเขาก็จะวิ่งหาฝึกตามร้านแบบผมเนี่ยครับแต่บางคนก็ไปศูนย์ได้เลยก็มีเพราะว่าแต่ศูนย์เขาก็จะรับจำนวนจำกัดบางที่เขาจะไม่รับเด็กฝึกงานเลยเพราะว่า
ต้องอ๋อ อ๋อ ที่หนึ่งเนาะ อืม
คือเขาไม่อยากปล่อยให้เด็กฝึกงานทำรถลูกค้าแต่ทางเราก็จะค่อยๆเขาทำทีจากง่ายไปยากง่ายไปยากก็ต้องหัดขันน็อตล้อเป็นก่อนประกอบล้อใส่ล้ออะไรเงี้ยต้อง
ค่อยๆให้ฝึกไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
ปะยางเป็นก่อนอย่างแรกแล้วก็ค่อยขยับ ขึ้นมาอีกครับเป็นเลเวลต่อไปนะ
อืม
อ่าค่อยพัฒนาเลเวล
สุดเลเวล <laughs> โคตรสุดเลย
เออ ลุงแซมทำมานานขนาดไหนละ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่นี่มา20 ปีแล้วครับ
ตั้งแต่แบบว่าวัยรุ่นเลย
ตั้งแต่ดื้อไม่เรียนหนังสืออะไรเงี้ยก็ไม่จบม.3
อ๋อ
นะแต่ก็ไปเรียนต่อกศนเลยจนจบม.6 อะไรแบบนี้
อ๋อแล้วก็มาอยู่ที่ยาว
ครับก็มาอยู่กับน้าเลย มาอยู่ตั้งแต่14 ปียังไม่มีบัตรประชาชนก็ตอนนี้34 ปีแล้ว
อื
20 ปีพอดี
ม
จากที่ทำงานจนถึงตอนนี้เนี่ยมีรางวัลชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ส่วนมากของผมก็จะตรงกับอาชีพเลยก็ สมมติให้รางวัลอาชีพตัวเองกับเป็นเรื่องรถอย่างเดียวเลย
อ่าก็คือเราชอบรถตั้งแต่แรกแล้วเนาะ
ก็มีรถมินิไบค์เนี่ย
อ่า
2 คัน
อ่านี่นี่นะคันนี้ใช่ไหม
คันนี้แต่
อ่ามาเราไปดูข้างหน้าดีกว่า
อันนี้จะมี2
มีโอ
คันนะครับแต่อีกคันหนึ่งจะจอดไว้ร้านที่ว่าเช่าขายก๋วยเตี๋ยว Yamaha Mio เป็นรถที่ชอบมากเลยเมื่อ20 ปีที่แล้ว
อ่า
รถรุ่นนี้น่าจะเกือบ15 ปีมาแล้วตอน
อ่า
แต่รถยังกิ๊กอยู่เลยนะ
นั้น ผมทำใหม่หมดเลยครับ
ยังดูดีอยู่เลย
อืมแบบเขาเรียกว่าเหมือนดำด้านเนาะ
อ๋อ
ใช่แต่อีกคันหนึงเป็นสีบอลน้องสารหนูนะอันนี้
เอามา renovate ใหม่
น้องสารหนู
ชื่อน้องแหล่น้องแหล่สี
น้อง
อ๋อนั่น
ดำอะไร
แหล่
แหละ
แต่ก็จะแต่งแบบเป็นลายเคฟล่าเลยซึ่งตอนเด็กๆไม่มีเงินทำแบบนี้เลย
อันนี้เอาไปซิ่งได้ไหมขนาดไหน
อ๋อแต่ผมไม่ชอบแต่งเครื่องนะไม่ชอบแต่งแรงชอบแต่งข้างนอกสวยงาม
อ๋อ แต่งแค่ภายนอก
อ๋อ
ใช่ครับ แต่ว่าก็เสียงเหมือนบิ๊กไบค์นะเนี่ยฟังไหมนะผมสตาร์ทให้ฟัง
เอ้ย ได้เลยเหรอเดี๋ยว
เอาเลย
ได้ครับ
โอ้
เมื่อกี้ที่รถถอยหลังเขาเรียกอาการ backslide อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเสียงมันแบบดุมากอ่ะ
อ๋อ
ใช่ครับ
อันนั้นได้เอาไป ขับซิ่งไหม
ถ้าขับเป็นกลุ่มคือจะขับคันนี้ครับ
อ่า
เป็นกลุ่มหมายถึงว่ากลุ่มสายชิวอะไรพวกไปเที่ยวกันใช่ไหม
บิ๊กไบค์ ใช่ครับ
ใช่ไปทริป
อ๋อ
ไปภูทับเบิกมั่งไป วังน้ำเขียวไปเขาใหญ่อะไรพวกนี้ครับเป็นรางวัลชีวิตอีกคันหนึ่ง
อ่า
อ่าเริ่มจากราคาเท่าไหร่คันแรก
อันนี้ผมซื้อมาคันละ 3,000 ครับ
อันนี้3,000 บาท
แต่แต่งไปคันละเกือบ
อ่า
20,000
อ๋อ
แต่งสุดอะครับเพราะว่าแบบดูจากนี่แล้วสีดูจากอะไรแล้วอะงานเนี้ยบมากเลยอะ
ครับเพราะว่า
ใช่ดูดีมาก
อันนี้ให้ร้านที่เขาทำ fairing บิ๊กไบค์ทำเลยพวกงานสีพวกอะไรพวกนี้ครับ
อืม
นี่
และจนมาถึงคันนี้
อย่างช่างยนต์ก็สามารถออก
อันนี้
ดูคติได้เลยใช่ไหมถ้าเกิดสมมติว่า
ก็เก็บเงินนานอยู่นะ
อืม
ก็ต้องมีความอดทนนิดนึงก็เป็นปีครับ เพราะว่าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนเงี้ยแต่เราก็เก็บไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนนั่นแหละวันที่เราเงินพอไปออกแล้วก็ออกมา
อืม
ถือว่าเป็นรางวัล
อ๋อซึ่งคันนี้
อ่ะ
ชีวิต
ราคาเท่าไหร่คะ
คันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
เงินสด 470,000 นะครับแต่ถ้ารวมเงินดาวดอกเบี้ยอะไรมันก็อยู่ 500,000 กว่า
เนี่ยได้แต่งอะไรเพิ่มเติม
อันนี้ไม่ได้ทำอะไรครับอันนี้ก็แค่
ปกติเนาะ
ถอดกระจกออกตอนนั้นที่ถอดลงงานวันเด็กลงในสนามโมโตบ้านเราครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็เลย
อันนี้คือ821เขาเรียกว่าอะไรนะเครื่อง821
ใช่ครับ 821 cc ครับ
ก็คือเป็นตัวเลข
ดูคติมอนเตอร์
เป็นฉายา
อ่า
พี่มืดไงที่ผมชอบรถคันนี้สีดำอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วอันนี้ก็จะเป็นของนาครับคันนี้
อ๋อสองใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นั่งได้กี่คนเนี่ยนั่งได้สองคนปะ
เร็วมากพูดถึงก็อันตราย
นั่งได้สองครับแต่ปกติผมจะมีข้อแบบให้มันดูเหมือนรถแข่งเนี่ยเขาเรียกตูดมดแต่ว่าเพิ่งเมียมาดูร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลยได้ถอดออกให้เธอนั่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็จะมีอีกคันหนึ่งเป็น
กลายเป็น ต่อไปต้องมีสาวซ้อนละ
เออ ไม่ได้
<laughs> อ๋อเหรอ
ถ้าซ้อนห้ามถ่ายนะเดี๋ยวเมียผมจะเห็นเลย
<laughs>
แล้วอีกคันหนึ่งก็เป็นรถเที่ยวป่าแนว4x4 ครับรถออฟโรดรถ 4 wheel ครับ
ตอนนี้คือไว้อยู่ที่นี่เนาะ
แต่มันจอดอีกที่หนึ่ง
อ๋อที่บ้านนายใช่ไหม
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะส่งเป็นคลิปให้ดูว่าสมรรถนะรถคันนั้นเป็นยังไง
ปกติของลุงแซมเนี่ยต้องทำอะไรบ้างแบบเปิดร้านมาปุ๊บ
อ๋อเปิดร้านมาใช่ไหมครับผมเปิดร้าน เกือบ 7:30
อ๋อ
อ่า
เปิดร้านเสร็จ
ผมเปิดเช้ากันเนาะ 7:30
เช้าเช้า
ใช่เปิดร้านเสร็จผมก็ นั่งกินกาแฟเล่นเฟซตอบคอมเมนต์อะไรเงี้ย
เอา
แต่ว่ากาแฟหมดแก้วหนึ่งปุ๊บผมก็มาเป่าฝุ่นในร้านเงี้ยเป่าฝุ่นออกเพราะว่า
เป่าฝุ่นก็เหมือนทำความสะอาดร้านใช่ไหม
เวลารอ ช่างคนอื่นมาเขาก็จะมาถูบ้าน
อ่า
คือตรงเนี้ยถูทุกวันเลยนะที่เราเดินเข้ามาเดินแต่เวลาเราแบบรื้อรถลูกค้าข้างในบ้างอะไรฝุ่นที่อยู่ในรถเขาอ่ะมันก็หล่นใส่พื้นอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
อ่า
ครับ แล้วก็ทำไปก็ตอนเที่ยงก็พักกินข้าวพักเที่ยงแล้วก็ทำจนถึง 5 โมงเย็นเนี่ยนะครับก็เลิกงานตามปกติ
ก็คือแล้วแต่งานแต่ละวันเนาะว่าลูกค้าเอารถมาทำอะไร
ลูกค้าจะเข้ามายังไงทำอะไรบ้าง
ใช่ครับบางทีเลิก
ใช่ไหม
3-4 ทุ่มก็มีทำแบบ40
ถ้า
ชั่วโมงติดกันผมก็เคยทำเลยนะ
สมมุติว่ากรณีทำอย่างนั้นนี่คือได้เงินเพิ่มไหม
โอ้ ได้ครับก็จะเป็น OT เป็น
โอที
อ๋อได้เนาะอืมอืมอืม
อะไรขึ้นมาครับ อีก8 ชั่วโมงก็2 วัน 2 คืนเลยคือ ผมทำจาก 7 โมงเช้าวันนี้ ถึง 5 ทุ่มของพวกเนี้ย
แล้วนาย ไม่ได้นอนเลยนะ
ไม่ได้นอนเลย
โอ้โหตาย
คือตอนนั้นงานเร่งมากครับ
อ่า
แล้วช่างก็ขาดด้วยช่างไม่ครบแล้วก็จะวนไปอย่างเงี้ยครับทุกวันทุกวันแต่ก็จะหยุดวันอาทิตย์วันที่อาทิตย์ที่2ที่3ของเดือนนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงกลางเดือนงานจะยังไม่ค่อยเยอะแต่อาทิตย์แรกกับอาทิตย์สุดท้ายนี่คือทำ7 วันเลย
อ๋อไม่มีวันหยุด
7 วันไม่มีวันหยุดเลยเหรอครับ
ใช่ครับแต่ว่าทางร้านก็ให้เราหยุดได้คนละ4 วันต่อ1 เดือนก็เหมือนกับหยุดทุกวันอาทิตย์นั่นแหละ
ลา
แล้วแต่จะลา
อาจจะหยุดวันจันทร์วันอังคารแล้วแต่อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับจะหยุดทีละ2ทีละ3อะไรก็ได้ ทีละ4อะไรก็ได้นี่แฟนมาเนี่ยผมก็จัดไปเลย4 วันรวด
จัดวันหรือจัด
ทั้งจัดลางานทั้งจัดการเธอ ตอนที่อยากเป็นช่างยนต์เหรออันดับแรกก็ไม่ได้ว่าชอบคือเหมือนเรียนไม่จบอย่างผมนี่แหละ
เออ
ก็มาทำอะไรก็ได้ขอให้มันมีอาชีพมีเงินใช้ไปก่อน
อ่า ถึงแม้เราอาจจะไม่เอาไหนแต่ต้องหา
อยาก ใช่ใช่ครับแต่บางคนอาจจะทำไปก็อาจจะชอบก็ได้แล้ว
ที่ยึด หาอาชีพที่เราทำ
อืม
อยู่นานๆเหมือนผมอะไรเงี้ย
อันนี้คือนายเริ่มจากชอบที่นี่
ไม่ชอบเลยไม่ชอบซ่อมรถ
ไม่ได้ชอบ อ๋อ
<laughs> ก็มาทำบางคนก็ไม่ชอบบางแรงกดดันแล้วก็จะมีจากหัวหน้างานแล้วก็ลูกค้าเลยหลักๆอย่าง
อืม
อืม
มาตอนเที่ยงเราอยากกินข้าวคือเขาก็จะรีบไปกินข้าวเหมือนกันแต่เขาก็จะมาทำตอนเที่ยงอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืม
เราก็ต้องทำเราก็ไม่ได้กินลูกค้าก็จะเดินบางคนเสร็จยังช่างอะไรมันก็จะกดดันเรา
อืม
มันก็จะหงุดหงิดบางคนก็ออกไปเพราะอย่างนี้ก็เยอะแต่ว่าก็งานบริการมันก็ต้องอย่างนี้แหละครับแล้วแต่เราก็มองไปอย่างเราไปกินร้านอาหารอาหารมันได้ช้าเราก็ยังไปเร่งเด็กเสิร์ฟอะไรมันก็มี
อืมก็ต้องทนเนาะ อืม
มันก็ยวนๆกันไปอะไรแบบนี้ก็แก้ไขบางระบบก็จังพักบางคนแบ่งเป็นสองทีมก็ไปพักก็สลับ
อืม
อืม
กันไปอย่างนี้ครับ เงินเดือนที่เขาก็จะให้ตามอย่างตอนเรายังไม่เป็นอย่างเงี้ยเราก็จะได้น้อยอยู่แล้ว
ใช่ไหม อืม
คือสมัยผมมาอยู่ตอนนั้นเงิน1,000มันเยอะนะตอนนั้นผมได้เงินเดือนละ800เอง
โอ้เดือน800
ก็ขยับจนมาถึงหลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมก็จะดีกว่าคนอื่นเพราะว่าผมเป็นหลานแต่ว่าผม ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายค่าที่พักค่าน้ำค่าไฟอะไรแบบ
ก็คืออยู่กับเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับค่าข้าวอะไรไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไร ซื้อแต่เบียร์นะ
<laughs>
เราว่าเบียร์แพงกว่าข้าวอีกเนาะ <laughs>
ใช่แต่ข้าวฟรีมีเป็น10กระสอบนะอยู่นี่นะสามารถ
อ๋
เอ
อยู่ได้นานนะ
อ
อ
นั่นแหละครับอย่างน้องๆก็ทำงานอะไรมันก็มีปัญหาหมดก็ไม่จำเป็นว่าถ้าจะมามีแบบผมต้องมาเป็นช่างก็ไม่ใช่
อืม
ก็เป็นอะไรก็ได้ที่คุณสามารถบอกใครต่อใครได้นะผมทำอาชีพอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ก็พอแล้วครับ
อืม
อืม
เป็นอะไรก็ดีหมด
สุดท้ายความฝันเรื่องรถเรื่องอะไรก็สามารถเป็นได้หมดเนาะ
เป็นได้หมดแล้วครับ
ใช่
อ่า
เป็นกำลังใจให้น้องๆ
อ่า
เป็นอาชีพช่างก็
ค่ะ
อ่า
อดทนนิดนึงครับผมเพราะว่ามันทั้ง ความร้อนของแดดความร้อนของไอเครื่องยนต์ กดดันจากลูกค้าอะไรเงี้ยมีเยอะ
อ่า
ก็ต้อง ใจเย็นๆหรือว่างานอื่นก็เหมือนกันก็ตั้งใจทำงานครับ
ขอบคุณลุงแซมมากเนาะที่ให้มา พูดถึงเรื่องอาชีพของลุงแซมนะครับ
ก็ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ
ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่อยากรู้เรื่องของการเป็นช่างยนต์นะครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่ามีคำถามเพิ่มเติมยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ